Tommy Poscast สวัสดีครับพวกผมต้อมจาก Tommy Sloth นะครับ กับ Tommy Poscast EP ที่ 23 นะครับ ใน podcast EP นี้ผมจะพาแนะนำวงไอดอลที่มีแนวเพลงเป็นเอกลักษณ์ ที่ความเป็นวงไอดอลเดิม อย่างเห็นได้ชัดอย่างวง Fever นะครับ แล้วในpodcast EP นี้ผมจะมานำเสนอ 12 เมมเบอร์ของวง Fever ที่มีผู้ติดตามใน Facebook และ IG รวมกันมากที่สุด ใน 12 เมมเบอร์มีใครติดอันดับไหนกันบ้างไปชมและไปฟังกันได้เลยนะครับ ก่อนหน้านั้นผมได้ทำ 7 อันดับเพลงของวง Fever ที่มียอดวิวใน YouTube สูงที่สุดนะครับ ผมก็จะแนบไว้ที่ปุ่มไอด้านบนขวามือแล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ เอาละครับมาที่คนแรกกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ 12 ซู มะลิแซ่ว่าง มีคนกดไลค์ใน Facebook 6,458 คน มียอดผู้ติดตามใน IG 5,919 คน และรวมกันอยู่ที่ 12,377 คนครับ อันดับที่ 11 ใบบัว สุพัชชา โรจนะรุ่งสิริ มีคนกดไลค์ใน Facebook 5,770 คน มีผู้ติดตามใน IG 6,854 คน และรวมกันอยู่ที่ 12,624 คนครับ อันดับที่ 10 ใบเฟิร์น พัชมน วงจิตมานะ มีคนกดไลค์ใน Facebook 7,958 คน มีผู้ติดตามใน IG 6,877 คน และรวมกันอยู่ที่ 14,835 คนครับ อันดับที่ 9 ใบหม่อน นิชนัน ภัทรพิทักษ์ มีคนกดไลค์ใน Facebook 9,032 คน มียอดผู้ติดตามใน IG 6,457 คน และรวมกันอยู่ที่ 15,489 คนครับ อันดับที่ 8 ซี อุรัสยาบุญนาถ มีคนกดไลค์ใน Facebook 7,450 คน มียอดผู้ติดตามใน IG 14,426 คน และรวมกันอยู่ที่ 17,876 คนครับ อันดับที่ 7 สแปม กสินาโกเมศ มีคนกดไลค์ใน Facebook 10,089 คน มีผู้ติดตามใน IG 12,324 คน และรวมกันอยู่ที่ 12,413 คนครับ อันดับที่ 6 ฟอย เพนพิชชา อัมภัยฉลวย มีคนกดไลค์ใน Facebook 13,272 คน มีผู้ติดตามใน IG 11,450 คน และรวมกันอยู่ที่ 24,722 คนครับ อันดับที่ 5 ปาย รัฐยาผลเกิด มีคนกดไลค์ใน Facebook 23,536 คน มีผู้ติดตามใน IG 16,449 คน และรวมกันอยู่ที่ 39,985 คนครับ อันดับที่ 4 บีม จิรัชยา จันจิเลศรัศมี มีคนกดไลค์ใน Facebook 27,105 คน มีผู้ติดตามใน IG 15,779 คน และรวมกันอยู่ที่ 42,884 คนครับ อันดับที่ 3 บอส ปาลีรัตน์ ก้อนบาง มีคนกดไลค์ใน Facebook 11,873 คน มีผู้ติดตามใน IG 34,295 คน และรวมกันอยู่ที่ 46,168 คนครับ อันดับที่ 2 บีมบีม กมลพร โกศรียะลักษณ์วงศ์ มีคนกดไลค์ใน Facebook 38,685 คน มีผู้ติดตามใน IG 47,523 คน และรวมกันอยู่ที่ 86,208 คน อันดับที่ 1 ป๊อป ณภัทรพร ศรีประภา มีคนกดไลค์ใน Facebook 63,068 คน มียอดผู้ติดตามใน IG 40,756 คน และรวมกันอยู่ที่ 103,824 คนครับ โอเคครับ มาสรุปโดยรวมกันดีกว่านะครับ เมมเบอร์ที่มียอดกดไลค์ใน Facebook มากที่สุดนั่นก็คือป๊อปนะครับ มีทั้งหมด 63,068 คนนะครับ แล้วก็เมมเบอร์ที่มียอดผู้ติดตามใน IG มากที่สุดนะครับ นั่นก็คือบิมบีม มีทั้งหมด 47,523 คนครับ ก็จบกันแล้วครับสำหรับ 12 เมมเบอร์ของวง Fever ที่มีผู้ติดตามใน Facebook และ IG รวมกันมากที่สุดนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบพอดแคสต์นี้และเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้ตามสาวๆวงนี้กันด้วยนะครับ ทุกๆช่องทางของเมมเบอร์วง Fever นะครับ แล้วก็ของทาง Official เองเนี่ย ผมจะใส่ ลิงก์ไว้นะครับ ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ สำหรับพอดแคสต์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบพอดแคสต์นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับ ช่อง Tommy Sloth ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปใหม่มาก่อนใครเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ Tommy Sloth มี Facebook Fanpage เรียบร้อยนะครับ มาตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็พูดคุยเรื่องต่างๆกันได้นะครับ สำหรับพอดแคสต์นี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้าครับ สวัสดีครับ